สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการปลูกอินทผลัมครับ แล้วครับมื้อนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอินทผลัมครับ เพาะเมล็ดครับ เป็นพันธุ์บาฮีเหลียง ซื้อมากินครับ เดี๋ยวครับสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบใด เนี่ยครับ เป็น ซื้อมากินเป็นช่อเดียวกันครับ อันนี้มันเป็นสีเหลือง ครับเนี่ย เป็นสีเหลืองต้นนี้เพิ่งติดปีนี้ ติดจันเดียวออกจันเดียว เพราะว่ามัน ผมคิดว่ามันออกก็สิออกจันเดียวมันคุ้มกัน ไม่รู้ว่าต้นอหย่างแน่พุ่นนะครับ คุ้มกัน นะครับปลูก 3-4 ต้น เนี่ยดอนเดียวกันนี่มันหก นี่อยู่กับบ้านครับนี่สกี้บ้านประมาณฮอดพี่บัดนี้มันมาฮอดพี่แล้วบ้าน มันก็เลยคุ้มกันอหย่างก็สิบ่เอาแนวอื่นออกนี่ย่านมันเป็นพันธุ์บ่ดีนะ ก็เลยบ่ได้เอาออกคันรู้จักเพศจาก นี่แล้วก็ที่จะแจ้งออก อันนี้มันเป็น เพศตัวแม่น่ะ หมาก งามหมากยาว ตัวมาปลูกตั้งแต่ที่แรกมันเป็นหมากสีป้อมๆมนๆ หมากฮีเหลียงซุมันนะ อันนี้มันเป็นนอออกมานี่มันจะเป็นตัวแม่บ่คือกันบ่ ผมก็บ่เคยปลูกจักเทีย เนี่ยนอออกมานี่3นอครับ นี่ครั้งนี้2นอ มันสิแยกไปปลูกมันจะเป็นแบบเดียวเป็น4นอครับ นี่ครั้งนี้ก็2มันจะเป็นพันธุ์แบบตัวแม่นี่บ่คันถ้าเขาแยกออกไปผมก็บ่เคยปลูก คันถ้าพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่เคยปลูกก็เว้าสู่ฟังนะครับ ผมก็จะปลูกตะกี้ก็ปลูกบ่ได้ตั้งใจปลูกซ้ำ ปลูกเล่นๆ อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับต้นเนี่ย ไงแล้ว ออกจันมาแล้ว3-4 รอบแล้วนะ 3-4 ปีแล้ว ปีนี้ออก 6-7 จัน แต่ว่ามัน ต้นนี้มันที่เป็นสีแดงๆครับเนี่ย เป็นสีแดงสุกค่อยกินแซ่บ คันจังซี่ติดฝาด นะครับ ผสมเกสรวันที่1 มกราคมพร้อมกันกับอันยูรางนะครับมือเดียวกันผสมมือเดียวกันเลยจันเนี่ย ผสมมือเดียวกัน แต่ว่าซุ้มนี่ผมก็ได้จดไว้ครับเนี่ย ผมว่ามันสุกมากก็ค่อยได้กินโลด นะครับก็ห่อไว้เห็นเพิ่นห่อก็เลยห่อคือเพิ่น แต่ห่อบ่เบิดก็มี อันนั้นห่อบ่เบิดนะ เพราะว่ามันข้างในมันหก มันไปห่อยาก แต่ว่าพั่วเดียวกัน แต่ว่าออกมามันสิกลายพันธุ์ มันเป็นคนละอย่าง อันนั้นเป็นสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีแดง สีแดงกินสุก หมากสุกออกมาเป็นสีเละๆ ค่อยกินแซ่บ หวาน ตัวนี้ยังบ่ทันรู้จักนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันพอกินแล้ว กินได้ แต่ว่าติดฝาดน้อยๆ เนี่ย บ่รู้ว่านี่กลายพันธุ์มาเป็นพันธุ์อิหยัง เนี่ยมันก็ไคอยู่ครับ กินแล้วก็ทรงแซ่บแน่อยู่ เห็นบ่ครับ ติดฝาดน้อยๆ แต่กินเล่นก็กินได้ คันซ้ำเนี่ย แต่ว่าคันค่ามันสุกกว่านี้ มันสิหวานกว่านี้บ่ ก็ยังบ่รู้ เพราะว่าบ่เคย สำหรับคนที่เคยก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ เว้าสู่ฟังเนี่ย ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ผู้ที่คอมเมนต์เว้าสู่ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ที่รู้จักนะครับเด้อ เว้าสู่ฟังเนี่ย มือใหม่ครับ เป็นเพาะเมล็ดครับ แล้วก็ออกสองต้นนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ